สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูโอทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ครูโอก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของมาตราแม่กนค่ะ ว่าแต่เอ แม่กนเนี่ยคืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แม่กนคืออะไร แม่กนก็คือคำที่มี นอหนู ลอลิง รอเรือ ยอหญิง นอเณร และลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในแม่กนกันนะคะ คำแรกนะคะ จานค่ะ เราไปสะกดคำว่าจานกันนะคะ จอ อา จา จา นอ จาน เห็นไหมคะคำว่าจาน มีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปนะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะ บอลนั่นเองค่ะ เราไปสะกดคำว่าบอลพร้อมๆกันนะคะ บอ อบอ บอ ลอ บอล เห็นไหมคะคำว่าบอลมีลอลิงเป็นตัวสะกด ซึ่งลอลิงก็อยู่ในมาตราแม่กนนะคะ อุ้ยเด็กๆเนี่ยเล่นบอลกันน่าสนุกสนานกันจังเลยนะคะ ตัวอย่างคำต่อไปค่ะ นักเรียนรู้จักไหมคะ มังกรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปสะกดคำว่ามังกรพร้อมๆกันนะคะ มอ อะ งอ มัง กอ อ รอกร มังกร นักเรียนเห็นไหมคะคำว่ากรมีรอเรือเป็นตัวสะกด ซึ่งรอเรือก็อยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองค่ะ ดูพี่มังกรสิคะ ยิ้มให้เราใหญ่เชียวค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปนะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะคำว่าอะไรคะ คำว่าเหรียญนั่นเองค่ะ เรามาสะกดคำว่าเหรียญไปพร้อมๆกันนะคะ หอ รอ เอีย เหรีย เหรีย ยอ เหรียญ นักเรียนเห็นไหมคะคำว่าเหรียญมียอหญิงเป็นตัวสะกด ซึ่งยอหญิงก็อยู่ในมาตราแม่กนเช่นกันนะคะ ดูสิคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นั่งนับเหรียญเพลินเชียวค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่า คูณค่ะ เราไปสะกดพร้อมๆกันนะคะ คออูคู คูนอคูณ นักเรียนเห็นไหมคะคำว่าคูณมีนอเนนเป็นตัวสะกด ซึ่งนอเนนก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนเช่นกันค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่า วานนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้จักวานไหมคะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าวานพร้อมๆกันนะคะ วอ อาวา วา ลอ วาน นักเรียนเห็นไหมคะ คำว่าวานมีลอจุฬาเป็นตัวสะกด ซึ่งลอจุฬานี้ก็อยู่ในมาตราแม่กนเช่นกันค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ คำที่เรายกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า จาน บอล มังกร เหรียญ คูณ และวาน ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ ซึ่งเวลาอ่านให้อ่านออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ช่วงฝึกสมองประลองปัญญา ช่วงฝึกสมองประลองปัญญานี้นะคะ คุณครูโอก็มีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยเลือกระหว่างคำว่า ผลไม้ และคำว่า เสื้อ สองคำนี้คำไหนกันนะที่อยู่ในมาตราแม่กน ตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 กริ๊ง หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ หาคำตอบได้ไหมคะ คุณครูโอเฉลยนะคะ คำตอบก็คือคำว่า ผลไม้นั่นเองค่ะ ที่คำว่าผลไม้นะคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ เพราะคำว่าผลไม้มีตัวลอลิงเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งลอลิงก็อยู่ในมาตราแม่กนค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ กำลังสนุกเลยนะคะ เราไปต่อกันอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้นะคะ คุณครูโอขออ่านประโยคให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ฉันช่วยคุณแม่กวาดบ้าน อ่านพร้อมกันนะคะ ฉันช่วยคุณแม่กวาดบ้าน ข้อนี้นะคะ คุณครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนช่วยกันดูหน่อยนะคะ ว่าคำไหนที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน และในข้อนี้นะคะ มีคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนกี่คำ หาคำตอบกันเลยนะคะ ติ๊กตอก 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 กลิ้ง หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ใครหาคำตอบได้บ้างแล้วคะ และคำตอบข้อนี้นะคะคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ มีอยู่ 3 คำนั่นเองค่ะ นั่นก็คือคำว่า ฉัน คำว่า คุณ และคำว่า บ้านค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงคำแม่กนจำจนขึ้นใจ และในช่วงนี้นะคะ คุณครูโอก็มีคำที่มาจากมาตราตัวสะกดแม่กนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มีทั้งหมด 10 คำด้วยกัน เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะคำที่ 1 ค่ะ ขอ เอีย เขีย เขีย นอ เขียน คำที่ 2 ค่ะ คอ อุ คุ คุ นอ คุณ คำที่ 3 ค่ะ หอ รอ เอีย เหรีย เหรีย ยอ เหรียญ คำที่ 4 ค่ะ จอ อา จา จา นอ จาน คำที่ 5 ค่ะ พอ อะ พะ ยอ อา ยา บอ อา บา บา ลอ บาน พะยาบาน คำที่ 6 ค่ะ ขอ อ ขอ ขอ งอ ของ ขอ วอ อะ ยอ ขวัญ อ่านว่า ของขวัญ คำที่ 7 ค่ะ ทอ อะ ทะ นอ อา นา คอ อา คา คา รอ คาน ทะ นาคาน คำต่อไปนะคะ พอ เอือ เพือ เพือ นอ เพื่อน เพื่อนไม้เอก เพื่อน คำต่อไปค่ะ ลอ อิ นอ ลิน ลินไม้โท ลิ้น จอ อี จี จีไม้เอก จี ลิ้นจี่ และคำสุดท้ายนะคะ วอ อา วา วา ลอ วาน ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนของครูโอเนี่ยเก่งที่สุดไปเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นอกจากนักเรียนจะได้รับในเรื่องของการอ่านแล้วนะคะ คุณครูโอก็อยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยนำคำทั้ง 10 คำนี้นะคะ ไปเขียนคัดลายมือด้วยตัวบรรจง เต็มบรรทัด ใส่สมุดและส่งกลับมาให้คุณครูโอได้อ่านบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ